สวัสดีครับ แซมมาแนะนำรถที่เพิ่งเข้าใหม่นะครับที่ราคาประกาศออกมาแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นเจ้าตัว Toyota Cab นะครับตัวเตี้ยนะครับปี สองพันยี่สิบ เป็นแบบมีในส่วนของตัว Carry Boy ทรงเสมอเก๋งแบบนี้นะครับก็คือหน้าตาแบบนี้เลยเป็นตัวหน้า Z Edition นะครับ สองจุดสี่ ตัว J นะครับเป็นรถสีขาวเลยในเล่มลงสีขาวเลยปี ยี่สิบ นะครับ จะเป็นกลุ่มแบบนี้นะครับก็หน่วยงานก็คือตามที่ลูกค้าเห็นนะครับแต่ว่าที่แซมจะมาถ่ายไม่ใช่คันนี้นะครับแต่ว่าจะเป็นโมเดลแบบนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคันที่แซมจะพามาดูเนี่ยเลขไมล์หกหมื่นไมล์น้อยสุดแล้วนะครับอย่างเจ้าคันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนห้าหมื่นนะครับผมปี ยี่สิบ แท้ๆนะครับผมเนี่ยครับจะเป็น ตู้แบบนี้ตู้ทึบแล้วก็เปิดด้านท้ายได้นะครับผม นี่จะเป็นแบบนี้นะ นี่ ก็เข้ามาแล้วประมาณสิบคันนะครับแต่คันที่แซมจะแนะนำขออนุญาตแนะนำเป็นคันนี้ครับผม นี่เลยดูกทก็สวยแล้วกท แปดสองศูนย์ศูนย์คือคันนี้เลยนะครับเลขไมล์หกหมื่นราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นเกียร์เดินหน้าหกสปีดนะครับผมคันนี้ดูสำเนาเล่มกันก่อนเลย นี่นะครับปี สองพันยี่สิบ จดกระบะบรรทุกมีหลังคา ปิด ด้านข้างนะครับ สองพันสี่ร้อย ซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคือคันนี้เลยนะครับนี่ สวยมากคันนี้ แซมดูแล้วนะครับรับรองเลยว่าสวยจริงๆนะครับทั้งภายนอกภายในนะแค่กทก็สวยแล้วดู แปดสองศูนย์ศูนย์นะครับเลขไมล์หกหมื่นนี่คันนี้มา หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าเหมือนเดิมนะครับผมเป็นเกียร์เดินหน้าหกสปีดนะ ดูน็อตฝากระโปรงหน้าก่อนเห็นไหมครับสวยเลย นี่นะครับสติกเกอร์มอกแผ่นเพจยังครบครบสวยงามอยู่เลยนะมาลองดูด้านข้างหน่อย ดูนะครับ น็อตสีขาวๆเลยนวลๆไม่เคยแกะไม่เคยแงะนะครับ มา ดูซอกกันนิดนึงนี่ นะครับ ซอกมองไม่ค่อยชัดนะครับเดี๋ยวนะฮะ อ่า ดูอันนี้ก็ไม่ค่อยชัดแต่ซอกเดิมๆซอกแก้มซ้ายสวยงามเลย นะครับ คานเคือนสวยงามอยู่นะครับตัว L นะครับตัวนี้นี่ เดิมๆสติกเกอร์ก็เดิมๆสวยงามนะ ตัว R จริงๆจะอยู่ด้านนี้มันอาจจะมืดนิดนึงนะนี่นะครับทำความสะอาดให้ละ นี่เลยนะครับนี่ ปั๊มลมเบรก เอ บี เอส สวยงามนะครับ น็อตเดิมๆ โตโยต้านะชัดเจนนะครับผมมาลองดูแก้มหน่อยน็อตแก้มสวยงามนะ ดู อ่าอันนี้เห็นชัดๆละอ่ะ แก้มขวาสวยงามนะครับสวยเลย นะ ลองดูหน้าชัดๆหน่อยเป็นปี สองพันยี่สิบ แท้ๆนะครับผม นี่เลยนะ ขออนุญาตแนะนำคันนี้เลยครับเลขไมล์ หกหมื่นหนึ่งพัน ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ ดู ดูยางใหม่มากยางก็ใหม่ นะครับเป็นล้อกระทะนะครับผมดูยางก่อน ยางเป็นขอบสิบเท่าไหร่เอ่ย ขอบสิบห้านิ้วนะครับผม เอ่อ ปีสิบเก้านะครับผมสัปดาห์ที่สามสัปดาห์ที่ห้าสิบก็คือเป็นยางติดรถมาเลยนะครับผม ดูภายในกันนิดนึง นี่นะภายในสวยงามสะอาดเลย นะครับคอนโซลจะเป็นสีดำนะครับผม ถุงลมนิรภัยก็คือคู่หน้านะครับ ก็เป็นมาตรฐานนี่นะครับเป็นเกียร์เดินหน้าหก speed นะตัวนี้ เลขไมล์ หกหมื่นสามพัน ครับต้องขอพันอภัยด้วยเลขไมล์ หกหมื่นสามพัน นะคันนี้เลขไมล์ หกหมื่นสามพัน นะครับ นี่นะเป็นแบบ smart cab เปิดได้นี่นะครับแบบนี้เลย นะ น็อต แก้มสวยงามนะ เสา บี น็อตเสา บี สวยงาม นะครับอ่ะลองดึงก็ได้ โอ้โหดูครบคันเลยนะครับครบครบเลยนะครับ อยู่ครบครบนะครับเม็ดอาร์คจากโรงงาน มา ดูชัดซีกัน ดูนะครับดำปื้ดเลยดำปื้ดเลยไม่มีสนิมเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับไม่มีสนิมเลย นะครับ นี่ครับสวยมากนะ ด้านท้าย แทบไม่มีริ้วรอยเลยนะครับคันนี้นะกทก็สวยแล้วนะดู ข้างล่างนะครับสะอาดสวยงาม นะครับ นะดูอีกฝั่งหนึ่ง ท่อไอเสียไม่มีสนิมเลยนะครับ เดี๋ยวแซมพาไปดูชัดซีหน่อย เพลินตรงแครี่บอยตรงนี้มันล็อกนะครับ แต่จริงๆเรามีกุญแจเปิดให้นะเป็นแครี่บอยตู้ทึบ นะคะทรงเก๋งนะทรงเก๋ง นะครับ ดูชัดซีเห็นไหมครับ ไม่เป็นสนิมเลยนะครับไม่เป็นเลยนะครับสวยมากๆนะ มาลองดูเลขไมล์กันนิดนึง เลขไมล์ หกหมื่นสามพันแปดร้อยเก้า กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับ นี่ สวยงามนะครับสติ๊กเกอร์ไม่มีการแกะไม่เคยแงะนะ อึ๊บ ดูซอกหน่อย ชัดเจนนะครับซอก ฝั่งคนขับ น็อตสวยๆเลยเอี่ยมๆนะ ะ ดูเบลนิดนึงยี่สิบแท้ไหม ดู นี่นะยี่สิบแท้ๆเลยนะยี่สิบแท้ๆนะ อาจจะมัวมัวหน่อยนะครับแต่เป็นยี่สิบแท้ๆเลยนะ นะ นะครับผม สวยงามมากๆคันนี้นะครับผม กระจกมองข้างอันนี้เป็นแบบพับไฟฟ้าแล้วนะครับรุ่นนี้นะ ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับ กระจกฝั่งคนขับเป็นอัตโนมัตินะ สองจุดสี่ ตัว J นะครับผมปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก็ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับคันนี้กทแปดสองศูนย์ศูนย์เลขไมล์ หกหมื่นสามพัน สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าถามแซมว่ารถสวยไหมแนะนำเลยคันนี้นะครับ ยังมีใครไมล์น้อยกว่านี้อีกไหมอ่ะเดี๋ยวแซมพาไปดู มันไม่มีนะครับอย่างคันเนี้ยดูเลขไมล์ เนี่ยคันนี้ก็เลขไมล์แสนละ หนึ่งแสนแปดร้อยอ่ะหนึ่งแสนแปดพันนะ หนึ่งแสนแปดพันเนี่ยคันนี้สวยเลย นะครับผมขออนุญาตแนะนำคันนี้นะครับใครหาอยู่ปียี่สิบรถปีใหม่ๆนะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองโทรหาแซมได้เลย ศูนย์แปดหก สามห้าสี่ สามหกเก้าสอง ศูนย์แปดหก สามห้าสี่ สามหกเก้าสอง นะครับผม ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะขอบคุณที่รับชมและติดตามแซมมาโดยตลอดนะครับผม คลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับผม